ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่าน วันนี้เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ channel วิเคราะห์บอล คิวทองมามองบอล โดยมีผมอาจารย์ kendo dokoty จอดเถอะกูจะลง เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 26 พฤศจิกายน 2563 ก่อนจะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ ผมฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆ จากอาจารย์ kendo ในทุกๆวันนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกทั้งหน้าไมค์และห้อง VIP เมื่อคืนด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์ kendo ดูสดเหลือเกินนะครับ ยินดีกันทุกวันนะครับ หน้าไมค์อาจารย์ kendo ให้อาแจ็คนะครับ เมื่อคืน ชนะไป 3-1 กินเต็มครับ ส่วนห้อง VIP อาจารย์ kendo ให้กัดบัตรชนะไป 4-0 กินเต็มอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อคืนนี้กินเต็มทั้งหน้าไมค์และห้องวีเลยนะครับ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนคิวทองมามองบอลในวันนี้ อาจารย์ kendo จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูโรปาลีก กรุ๊ป K นัดที่ 4 คู่ระหว่าง CSKA มอสโกทีมจากรัสเซียนะครับ พบกับเฟเยนูร์ดทีมจากฮอลแลนด์ครับ ส่วนตารางการแข่งขัน เราไปดูกันนะครับ แข่งมาแล้ว 3 นัด เฟเยนูร์ดเตะ 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 ได้ 4 เสีย 5 มี 4 คะแนนนะครับ ส่วน CSKA มอสโกเตะมาแล้ว 3 นัด เสมอ 2 แพ้ 1 ได้ 2 เสีย 4 มี 2 คะแนนครับ ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับ CSKA มอสโก 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ส่วนทีมจากเฟเยนูร์ด 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 รวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับ ส่วนสถิติของทั้ง 2 ทีมที่เคยเจอกันมานะครับ เจอกันมา 2 นัด นัดแรกเฟเยนูร์ดเปิดบ้านแพ้ CSKA มอสโกไป 3-1 และนัดล่าสุด เฟเยนูร์ดเปิดบ้านชนะ CSKA มอสโกไป 3-1 นะครับ ส่วนความน่าจะเป็นในวันนี้ ทีมมอสโกเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มนะครับในเวลานี้ พวกเขาเก็บไปได้แค่ 2 แต้มแค่นั้นนะครับ จาก 3 เกมที่ผ่านมา แต่โอกาสการเข้ารอบ ยังมีอยู่นะครับ เพราะกลุ่มนี้คะแนนยังดูสูสีกันอยู่นะครับ ส่วนเฟเยนูร์ดเก็บมาได้ 4 แต้มในเวลานี้ แถมนัดล่าสุดก็เพิ่งชนะมอสโกมาหมาดๆนะครับ แต่การออกไปเยือนทีมจากรัสเซียนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ เลทเปิดมาในวันนี้ ให้มอสโกเป็นต่อครึ่งลูก-10นะครับเดี๋ยวเราไปดูราคาล่าสุดกันนะครับ เลสเปิดมาในวันนี้ให้มอสโกเป็นต่อครึ่ง-89ต่อกับเสียน้ำ96แบบนี้ราคาน้ำแบบนี้ อาจารย์ kendokoty จอดเถอะกูจะลง ก็ขอฟันธงไปที่ต่อมอสโกไปดีกว่าครับวันนี้ทีมจากพวกรัสเซียรู้กันอยู่เรื่องเล่นในบ้านโหดจัดรัสเซียครับ วันนี้น่าจะยิงถอนแค้นเก็บ3แต้มคืนได้แน่ เพราะต้องลุ้นเข้ารอบแย่งกับทีมอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ ต่อไปครับวันนี้อาจารย์ Kendo ต่อไปแล้วต่อตามมาได้เลยนะครับ ส่วนก่อนจากกันในวันนี้ใครที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP ก็แอดไลน์มาที่ dokoty789 ได้เลยนะครับที่อาจารย์ Kendo แปะไว้ข้างๆนะครับ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะครับมาถามทีเด็ดกันได้เลยครับ ส่วนใครที่ต้องการจะเข้าเล่นเว็บเดียวกับอาจารย์ Kendo ก็แอดไลน์มาที่ @vipbit789 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับช่วงนี้เขามีโปรดีๆรออยู่เพียบครับสมัครสมาชิกใหม่รับฟรีไปเลยครับ 100% ครับ สำหรับวันนี้คิวทองมามองบอล โดยผมอาจารย์ Kendo เคนโดโคตี้จอดเถอะกูจะลง ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เล่นหากันแบบมีสติด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับ วันนี้ สวัสดีครับ